สวัสดีครับ มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้น เจ็ด ค่ำเดือน ห้า ปีมะโรงนะครับผม นะวันนี้นะครับดวงชะตาของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันจะเป็นอย่างไรก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์นะครับ คนที่ชมทาง TikTok นะครับ กด save กดหัวใจนะครับ คนที่ชมทางทุกๆแพลตฟอร์มกดไลค์กดแชร์ อ่า คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ครับ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ สีดึงดูดโชคลาภในวันนี้จะเป็นสีม่วง สีที่เสริมดวง อุปถัมภ์ดวงก็คือสีเขียวและสีฟ้า ส่วนสีที่ห้ามใช้ในวันนี้จะเป็นสีแดงนะครับผม เลขนำโชคนะครับในวันนี้ได้แก่เลขสอง เลขสี่ เลข หก เลขห้า เลขเจ็ด เลขเก้าครับผม ดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลย แต่ถ้าใครที่กดแล้วไม่ไปก็ติดตามโปรไฟล์แล้วก็ทักมาทาง inbox ของ TikTok ได้เลยนะครับ คนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นนะครับ ก็ติดต่อทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่ะ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิดนะครับนะ ขอครูบาอาจารย์จะช่วยเปิด ความเป็นมงคลนะครับ เปิดคำพยากรณ์ให้รับรู้ใครชมคลิปนี้ นะครับ จนจบขอให้ได้รับพรนะพลังบวกๆในชีวิตเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าใครที่ชมครับคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับอ่ะเรามาดูนะครับ ภาพรวมของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ได้ไพ่ The Hierophant กิจการงานของคุณค่อนข้างจะ สำเร็จนะครับนะวันนี้ค่อนข้างจะต้องใช้ ความระมัดระวังนะวางแผนในการทำงานให้ดีๆนะครับ ทุกอย่างต้องมีสคริปต์ทุกอย่างต้องมีแผนนะถึงจะดีขึ้นนะครับ การเงินก็เช่นกันจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือการเงินเริ่มดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สุขภาพให้ดูในเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้การทานอาหารไม่ค่อยตรงเวลา ความรักคนโสดครับในช่วงนี้นะก็มักจะมีคนดีๆเข้ามานะครับเนาะความรักคนคุยก็เริ่มมีการพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้น คนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักนะครับ ก็จะคลี่คลายมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยทำให้ความรักคุณแฮปปี้วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ทำบุญนะครับ กับพระแก้วมรกตบ้างนะครับเอ่อหรือว่ากับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สาย หลวงปู่หลวงพ่อหลวงตานะครับผมนะโอเคครับผมท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ สาม ไม้เท้าโอ้โหวันนี้แล้วโดยภาพรวมของวันนี้แล้วนะครับเขาบอกต้องใจเย็นๆนะครับงานคุณเริ่มดีแล้วเริ่มมั่นคงแล้ววันนี้กิจการงานต่างๆเริ่มมีการพัฒนาปรับตัวในทางที่ดีขึ้นครับการเงินก็เช่นกันนะครับในช่วงนี้นะครับค่อยเป็นค่อยไปโชคลาภก็ยังพอมีอยู่นะครับผมสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของ การดูแลร่างกายบำรุงสุขภาพกันด้วยนะครับความรักคนโสดวันนี้นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปความรักเริ่มปรับตัวดีขึ้นไม่ว่าจะทางคนคุยก็มีการพัฒนา ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ คนที่มีคู่ครับช่วงนี้สถานะความรักของคุณมั่นคงครอบครัวยิ่งมั่นคงเข้าไปใหญ่เลยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่นะครับหรือว่าพ่อปู่ฤาษีนะครับนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านของคุณนะครับผมจะดึงดูดโชคลาภได้เป็นอย่างดีท่านที่เกิดในวัน อังคารครับได้ไพ่ The Chariot นะครับวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมนั้นค่อนข้างจะดีนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะ ต้องปรับตัวต้องวางแผนเพราะว่านะครับคุณต้องบุกต้องสู้ต้องลุยเอานะนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ต้องใช้ความสามารถพิเศษนะครับนะถึงจะได้เงินได้ทองมาต้องลุยเยอะหน่อยนะครับสุขภาพต้องดูแลร่างกายนะครับอย่าหักโหมงานหนักเกินไปนะ ความรักคนโสดวันนี้ให้ระวังการมีปากเสียงกับคนที่คุณกำลังคุยอยู่นะครับนะก็ต้องอย่ายึดมั่นในหลักการตัวเองมากเกินไปนะครับมันก็ต้องเห็นใจกันบ้างเนาะ คนที่มีคู่นะครับระวังการทะเลาะหรือความขัดแย้งหรือการไม่ลงรอยกันนะครับเนื่องจากว่ายังไม่ปรับตัวเข้าหากันสักเท่าไหร่ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะพระมหากษัตริย์นักรบหรือว่าพระบรมราชานุสาวรีย์ต่างๆนะครับก็จะขอพรขอโชคขอลาภได้เป็นอย่างดีครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่หกเหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้นเริ่มปรับตัวในทางที่ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของงานต้องมีการวางแผนนะครับบางทีอาจจะต้องไปซื้ออุปกรณ์บางอย่างเพื่อที่ทำให้งานของคุณไปได้นะครับการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้รายได้นั้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่รายจ่ายนั้นเพียบเลยเพราะฉะนั้นต้องวางแผนในการจ่ายเงินหน่อยเนาะ สุขภาพครับช่วงนี้ให้ระวังการไม่ค่อยพักผ่อนนะครับนอนหลับไม่ค่อยเพียงพอก็ดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะคุณออกแนวเป็นคนขี้บ่นสักหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นใครที่มาเป็นแฟนคุณหรือเป็นคนคุยคุณวันนี้ค่อนข้างจะแบบมีเรื่องจุกจิกบ่อยนะครับคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากการที่ไม่ค่อยลงรอยกันนะครับต้องใจเย็นๆเนาะวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันนะครับให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอย่างเช่นพระสังฆจายนะครับหรือว่าพระที่เด่นด้านโชคลาภอะไรประมาณนี้นะพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับผม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ได้ไพ่ราชานะครับ ไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้น โดยภาพรวมถือว่าเริ่มมีการปรับตัวมาในทางที่ดีแล้วนะครับผมนะงานประสบความสำเร็จและงานดีด้วยการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้นะฮะงานประสบความสำเร็จนะครับจะได้ลาภผลนะครับมาจากสิ่งที่คุณได้ทำเอาไว้แล้ว สุขภาพนะครับช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของความเครียดความคิดเยอะนะครับผมความรักคนโสดในช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับเนื่องจากคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของงานเลยมักจะมีคนมาแอบชอบคนที่มีคู่ครับวันนี้ครอบครัวค่อนข้างจะมีหลักฐานมั่นคงเป็นปึกแผ่นแต่ดูคนดูเบื่อเบื่อกับปัญหาในครอบครัวสักหน่อยเนาะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะ ดีสวดมนต์ไหว้พระด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ เด็กถือไม้เท้านะครับวันนี้กิจการงานต่างๆมีการเริ่มต้นใหม่จะได้งานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับโดยเฉพาะคนที่กำลังหางานเนี่ย ปังแน่นอนนะครับวันนี้เนาะการเงินก็เช่นกันนะครับมักจะได้รับ ค่าแรงรับเงินรับทองหรือมีโชคลาภจากสิ่งที่คุณทำมาแล้วดีมากเลยนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้ดูแข็งแรงนะครับการเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะครับ ความรักคนโสดวันนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มักจะมีคนเข้าหาเยอะเลยนะครับคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาความรักนั้นคลี่คลายมาในทางที่ดีนะครับแล้วก็นะเป็นปึกแผ่นครอบครัวดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เป็นเด็กๆเนาะเช่นไอ้ไข่วัดเจดีย์พระพิฆเนศนะครับปางประทานพรครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่ แปดถ้วยวันนี้ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะครับการปะทะหรือการมีปากเสียงนะวันนี้การงานก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับให้ระวังจะต้องได้รับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะครับ นะการเงินนะวันนี้ยังไม่ค่อยได้โชคลาภนะครับหรือการเงินยังไม่ดีนะครับให้เก็บไปก่อนเนาะสุขภาพนะครับนะวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเลือดตกยางออกอะไรประมาณนี้นะครับความรักคนโสดยังต้องโสดต่อไปนะครับช่วงนี้ความรักยังไม่ค่อยดีการเจรจากับคนคุยก็ยังไม่ลงตัวคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากอารมณ์ของคุณที่สวิงและเหวี่ยงหน่อยนะวันนี้เนาะต้องระวังด้วยครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้ องค์พระพิฆเนศนะครับหรือว่าจะเป็นอองค์ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับจะได้ดึงดูดโชคลาภได้เป็นอย่างดีนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมนะครับนะวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับ